สวัสดีครับ คุณพี่ชัยยันนะครับ งานที่สั่งประกอบไว้เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นชุด ATS นะครับ คุณพี่ชัยยันจะเอาไปใช้กับ งานสลับนะครับ <coughs> มิเตอร์ TOU กับมิเตอร์ปกตินะครับ ก็มิเตอร์ TOU ก็จะ ใช้ในช่วง off peak นะครับ ชุดนี้นะครับใช้ ตัว timer นะครับ เป็นตัว control นะครับ แล้วก็จะพิเศษขึ้นมาครับ เราจะมีเซ็นเซอร์จับกระแสนะครับ จากโจทย์ที่ทาง คุณพี่ชัยยันให้ไว้คือ กรณีนะครับที่ชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ถ้าเกิด การใช้งานนะครับของอุปกรณ์ไฟฟ้าในบ้านนะครับ เป็นช่วงของมิเตอร์ TOU นะครับ วงจรนี้นะครับจะตัดสลับกลับมาให้ใช้ไฟจากมิเตอร์ปกติทันทีนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ test วงจรให้ดูนะครับนะ อันนี้ก็จะพิเศษขึ้นมาหน่อยนะครับนะจะมีเซ็นเซอร์นะครับ ตัว จับกระแสนะครับ การทำงานนะครับของการชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ในที่นี้นะครับผมจะจำลองโดยใช้ตัว ไดร์เป่าผมนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆในการทำงานของอุปกรณ์ก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ magnetic ตัวที่หนึ่งนะครับ ใช้ control นะครับ หรือต่อวงจรของมิเตอร์ปกติ ตัวนี้นะครับ เป็น magnetic ตัวที่สองนะครับ ใช้ตัดต่อวงจรนะครับของมิเตอร์ TOU นะครับ เอาวงจรของผมนะครับ จะทำเป็นแบบ interlock นะครับ กรณีที่ magnetic มันเสียหายหรือมันค้างมัน arc หน้า contact ขึ้นมานะครับ อ่ะก็อีกตัวหนึ่งจะไม่ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการไฟชนกัน ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ แล้วก็จะมีรีเลย์สองตัวนะครับ ตัวหนึ่งนะครับใช้ควบคุมการสลับการทำงานของ magnetic ทั้งสองตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ใช้ตัดวงจรนะครับ กรณีที่มีการชาร์จรถไฟฟ้านะครับ ระบบนะครับจะตัดจาก การใช้แมก ไฟจากมิเตอร์ TOU นะครับ กลับมาเป็นไฟบ้านทันทีนะครับ อธิบายช่องต่อนะครับ ช่องต่อนะครับ แอล หนึ่ง เอ็น หนึ่ง นะครับ ก็เป็นมิเตอร์ปกตินะครับ หรือไฟจากการไฟฟ้าที่เป็นมิเตอร์ปกติ แอล สอง เอ็น สอง นะครับ มิเตอร์นะครับ ต่อมิเตอร์จาก TOU นะครับ หรือการไฟฟ้า ที่เป็นมิเตอร์ TOU นะครับ ก็คือช่อง สาม ช่อง สี่ นะครับ ผมได้เขียนไว้ให้แล้วนะครับ แอล สอง เอ็น สอง แอล สาม เอ็น สาม นะครับ คือโหลดต่อไปใช้งานนะครับ โหลดต่อไปใช้งาน นะครับ แอล สี่ เอ็น สี่ นะครับ ต่อไปกับ power wall นะครับ หรือชุดชาร์จรถไฟฟ้านะครับ อันนี้ นะครับตัวนี้จะเป็น timer นะครับ timer ก็จะตั้งเวลาเป็นช่วง off peak ของการใช้ไฟจากมิเตอร์ TOU นะครับ ด้านหน้าตู้นะครับ จะเป็นไฟแสดงสถานะสีเขียวนะครับ แสดง การใช้ไฟฟ้านะครับ จากมิเตอร์ปกติ สีน้ำเงินนะครับ ใช้ไฟจากมิเตอร์ TOU นะครับ ส่วนสวิตช์นะครับ จะเป็นสวิตช์ auto off manual นะครับ auto คือ ปรับให้ตัว timer เป็นตัวสั่งสลับนะครับ ส่วน manual ก็คือใช้ในวันนักขัตฤกษ์นะครับ กรณีที่ นะครับ ส่วน manual ใช้ในวันนักขัตฤกษ์กรณีที่เป็นวันหยุดราชการพิเศษนะครับ เช่น วันมาฆบูชา วันวิสาขบูชานะครับ วันนี้จะเป็น off peak นะครับ แต่ตัว timer นะครับ เราไม่สามารถตั้งเวลาได้ เพราะเราไม่ได้ตั้งเวลาทั้งปี เราตั้งเวลาเป็นรอบอาทิตย์นะครับ นะฮะนี่ เราสามารถบิด auto ได้ กรณีเป็นวันนักขัตฤกษ์นะครับ อ่า มันจะเป็นช่วง off off peak ทั้งวันนะครับ เราก็ไปบิดสวิตช์ ปั๊บเข้าไปนะครับ มันจะสลับมาใช้ไฟจากมิเตอร์ TOU ทันทีนะครับ โหลดที่เราใช้งานนะครับ ก็คือ อ่าจำลองเป็นหลอดไฟนะครับนะตัวนี้ก็จะสลับ นะครับ เวลาสลับก็จะมีไฟกระพริบเล็กน้อยนะครับ ตัวพัดลมทีวีตู้เย็นแอร์ ยังทำงานต่อเนื่องปกติไม่ต้องไปเปิดปิดใหม่ไม่มีปัญหาครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ test วงจรให้ดูนะครับ เดี๋ยวกลับมาที่โหมด auto ก่อนนะครับ อืม นะ ตัวตัว timer เนี่ยก็ตัวนี้จะต้องกดสองครั้งนะครับ ให้ตัว A มันหายไปนะครับ แล้วเราจะไปสั่งงานได้ อ่า ตัวนี้นะครับ เราใช้ตัว timer สั่งนะครับ อ่า off นะครับ ถ้าเกิดเรากด on ปุ๊บ magnetic ตัวที่สองจะสลับมาทำงานนะครับ ลองสังเกตนะครับ อ่า สลับแล้วนะครับ เร็วรวดเร็วทันใจ อ่า สังเกตนะครับ กรณีที่อยู่ที่ magnetic ฝั่ง TOU ทำงานนะครับ ถ้าเกิดมีการลดชาร์จรถไฟฟ้าขึ้นมานะครับ ระบบจะสลับมาใช้เป็นมิเตอร์ปกติทันทีนะครับ สังเกตที่ magnetic ตัวนี้นะครับ มันจะยุบลง อ่า ยุบลงแล้วนะครับ อ่า กรณีที่หยุดการใช้รถอัตโนมัตินะครับ แบตเตอรี่ในรถเต็มนะครับ สมมติชาร์จไปได้สองชั่วโมง แบตเต็มนะ ระบบ การจับกระแสตรงนี้ก็จะน้อยลงนะครับ ระบบก็จะตัดกระแสปุ๊บสลับมาเป็นใช้ ไฟจากมิเตอร์ TOU TOU ทันทีนะครับ กับอุปกรณ์การใช้ไฟฟ้าในบ้าน อ่า อันนี้ผมจำลองให้แล้วนะครับ อ่า นะฮะ อ่า โอเคนะครับ สังเกตที่การทำงานของตัวเซ็นเซอร์นะครับ โอเคนะฮะ ก็งานเรียบร้อยดีนะครับคุณพี่ นะครับ ก็เดี๋ยวยังไงพรุ่งนี้ผมจะสั่งส่งให้นะครับ นะสนสมาชิกท่านใด นะครับ สนใจ สอบถามได้นะครับ ตัว ATS นะครับ สลับแหล่งจ่ายไฟนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสลับมิเตอร์ TOU มิเตอร์ปกตินะครับ อ่า นะโจทย์ ต่างๆนะครับ มีทักทายเข้ามาคุยกันได้ อยากได้แบบไหน magnetic ขนาดไหน อยากได้เป็น Sonoff switch นะสั่งการทำให้ได้หมดนะครับ อยากจะให้ใช้ timer ธรรมดา หรือจะมี สอง ระบบ สาม ระบบนะครับ ทักทายเข้ามาคุย สามารถทำให้ได้นะครับ นะถ้าจะเป็นระบบ Sonoff switch หรือต้องมี Wi-Fi นะครับ ก็ดีอย่างหนึ่ง ไม่ว่าพี่จะไปอยู่ที่ไหนของประเทศไทยหรือทั่วโลกนะครับ พี่สามารถ นะ on มาสั่งให้เปิดปิดระบบให้เป็น ใช้ไฟจากมิเตอร์ปกติหรือมิเตอร์ TOU ได้เลยนะครับ ข้อดีมันก็อยู่ตรงนั้นนะฮะ ส่วนในวันนี้นะครับ ก็ผมก็จะจับจบคลิปการนำเสนออยู่แค่นี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่ชัยยันอย่างมากนะครับ ที่สั่ง ชุดนี้เข้ามานะครับนะแล้วก็สมาชิกท่านใดนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาได้นะครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม นะครับ แล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ธีรศักดิ์นะครับ อ่าธีรศักดิ์หรือแอดเบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า หนึ่ง เจ็ด ห้า ศูนย์ แปด สาม นะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลย ทักทายเข้ามาคุยกันครับ สอบถามได้ยินดีให้ข้อมูล นะครับ ก็ถ้าสนใจก็สอบถามเข้ามาครับ ยังไงวันนี้ก็ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาคลิปตัวนี้ลง YouTube ไว้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มยอดสมาชิกขึ้นมานะครับ ตอนนี้ก็มีติดต่ออยู่ มีติดตามอยู่ประมาณ สามร้อย คนนะครับ ก็ทำมันได้สักพันคนก็ดีนะครับ ช่องทางการติดต่อก็จะมากขึ้น ยังไงก็ขอบคุณสมาชิกทุกท่านครับ ที่ติดตามรับฟัง ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ